บ่มีัยดอกยากจนเนาะทุกคนหน่ร่วนแต่ว่างรวยเนาะเฮ็ดสร้างเพื่อว่าให้มีเนาะเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นแต่ให้มีความสุขเนาะทุกคนร่วนแต่หาเงินหาคำเพื่อว่าเลี้ยงครอบเลี้ยงัวเลียเยเ้ยงคนถี่เฮาหาเนาะบ่มีัยดอกยากจนสบายดีสบายดี่มเป็นพี่น้องเดอ้อผมพอกระบ่าวจันชินเคยเนาะทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้เนาะคอยได้เลื่อนเลื่อนเบิ่งคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์ที่ว่าคอยเฮ็ดคลิปคนก่อนเนาะคลิปที่ว่าหญิงสาวนั้นสารัะโอนเงินมาให้เนาะฝากเงินมาให้เนาะเกี่ยวกับคลิปตอนนั้นเนาะคอยเลื่อนอ่านคอมเมนต์เนาะก็มีมีคอมเมนต์เนาะไลายคอมเมนต์เนาะที่ว่าอ่าดราม่าเนาะทุกคนไลายคอมเมนต์เนาะ คือแบบว่าคือคอมเมนต์นี้เนาะเุกคนว่าควยวังรวยเนาะเจาะก,กระเฮ็ดยูทูบวังรวยเนาะค่อยอยากจะบอกเลยเนาะทุกคนว่าในโลกนี้บุมมีไพ่ดอกจยักจนเนาะทุกคนก็ร่วนแต่ว่าสอบหาเงินสอบสอบอยากเฮ็ดงานทำเนาะบุมีไพ่ดอกจยักอยู่บอดเกาเ่านะ บูมีไพ่ดอกทีว่าทีแบบว่าอยากจนๆจนเลยจนบูมีเข่ากินนะนะทุกคนก็นล้วนแต่แสวง,นนสงหาเนาะซอกหาเงินซอกหาคำเนาะเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเนาะจับบกแปลกใจดอกนะที่ว่าคอมเมนต์นี้เนาะเพิ่์นวอลในนี้เนาะสงสัยเพิ่์นเดกาเป็นคนที่ว่าบ่มักเนาะบ่มักเงินบ่มักคำเนาะบ่มัก สองฮาเวียร์เฮ็ดงานทำนอนเลยกะเป็นคนที่มักแบบจนๆเนาะคอมเมนต์นี่เนะาะกะดีคือกันเนาะบางความมักของเฮามันบริคือกัน,นความมักความชอบของเฮามันบริคือกันเนาะบางคนอยากจนกันเนาะบางคนมักจนเนาะบางคนอยากอยากรวยเนาะขาต้องเลยหาสีเพชรเนาะแต่ว่าควาย คอยคุณหนึ่งที่ว่ากรวยเนาะอยากมีเงินใส่เนาะอยากเรียงพ่ออยเรียกแม่เนาะเรียกขอบเรียกั่วเนาะเฮ็ดคอแต่ว่าเรียกได้ที่ว่ามีเงินเนาะได้เงินเนาะคอยจะเฮ็ดเนาะเพื่อว่าจะลดลงวันนั้นภาระครอบครัวของข่อยและก็อัปเดตชีวิตให้มันดีขึ้นเนาะและกามีคอมเมนต์ของคนไทยเนาะ่นคอมเมนต์มาว่า ไรสาระจริงๆเนาะก็คือแบบว่าแปลภาษาลาวคือแบบว่าที่มมีความหมายเนาะก็เข้าใจเนาะทุกคนที่ว่าค่อยเห็ุคลิปเกี่ยวกับยิงเสาละอันนั้นเนาะยิงเสาสหรัฐอเมริกาเนาะแบบว่าพวกมิชชัทีขนะดคอยความความคอยวังดีเนาะ คอยบุยากให้คนอื่นเนาะถือตัวเนาะถือเอาเงินไปแบบฟรีๆเนาะก็เลยได้เฮ็ดคลิปออกมาให้เนาะขั้นว่าคอยสีไปบอกไปบอกทุกคนมันกับเป็นไปบ่ได้เนาะก็เลยได้เฮ็ดคลิปเนาะสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนฮัปูุนําเนาะแล้วก็จะบอกตังเป็นเงีอยของมิตรชาชีพเนาะคอยควบคอยวางดีเนาะทุกคนและก็บ่อยากให้ถือตัวนะถือตัวคือคนอื่นน่ะแล้วก็ถือก็ เอาเงินเนาะเอาเงินของเรานักแบบฟรีๆเลยเนาะคอยบอมมักในนั้นเนาะคอยบอมักพวกคอยโคดสั่งเนาะคอยคอยโคดบอมักบวกมิจชาชีพเนาะที่ว่าหาเงินแบบง่ายๆเนาะคอยบอมักและคอยระวังดีกับเอฟซีคอย้วกับพี่น้องคอยนะคอยจังไเ็นคลิปนี้มาให้เนาะมาให้เบิ่งเนาเพื่อว่ามีความระมัดระวังเนาะแต่ก็คือว่าเลยเนาะทุกคน มีคนหักต้องมีคนสั่งเนาะกระบบเป็นยังเนาะกระบบเป็นยังหอยเฮ็ดแล้วหอยมีความสุขเนาะและก็มีไลน์เนาะไลายคอมเมนต์เนาะที่ว่าดรามาเนาะทุกคนมีไลายคอมเมนต์เนาะที่ดรามาก่อยแต่ว่าแต่ว่าไพ่ที่ว่าติดตามเนาะหรือว่าเป็นเอฟซีคนเนาะอาชีพนาะว่า เขาไปอ่านเบิร์ในคลิปก่อนๆนเนาะเขาสิคอมเมนต์มาเนาะคอมเมนต์มาดราม่าลา,ายเนาะแบบว่าคอยคนหนึ่งกะที่ว,ว่าวังดีเนะาะวังดีเนาะโอยากให้ถือแบบคนอื่นตัวเนาะโอยากให้ถือพวกมิจฉาชีพในตัวเนาะคอยเลยได้เห็ุคลิปนี้ออกมาเพื่อให้หลายๆคนเนาะหลายๆคนแหละ ได้ขับหัวไปนำการแต่กาบอมิดคือเก่าเนาะนางถืกด่าเซยเนาะนางถืกด่าเซยเนาะทางทางที่ว่าคอยเนี่ยคนบางดีเนาะบอกใจมักเนาะ,นะแต่ที่ว่าคอยเนี่ยกลับว่าได้มีความผิดอีกย่างนะคอย ข่อยเฮ็ดยูทูบเนาะข่อยเฮ็ดยูทูบ่อยกะบ่อยผู้ซื้อว่าข่อยมีความสุขเนาะและไรคอยได้อ่บอกเนาะได้บอกให้ทุกคนฮะผู้เนาะเกี่ยวกับโตมันบ่ดีนะ,ะคอยคอยเบิ่งว่าลหลายๆคนก็ฮู้เนาะแหละกะ็ละหลายๆคนก็ถือตัวเนาะ อยค่อยเบิ้งว่าค่อยเบิ้งคลิปนั่นเนาะที่ว่าคลิปตัวก่อนๆตัวข้อเห็ุเนาะมันมีหลายหลายคอมเมนต์มามาเมนบอกว่าถือคือกันเนาะถือคือกันเนาะเนาะแต่ย้อนนี่แหละค่อยจึงอยากเคล็ดคลิปเนานะออกมาให้พี่น้องครับปูนำเนาะให้ทุกคนครับปูเนาะการถือตัวเอาเงินในมันโบนดีๆได้เนาะทุกคนบ่แม่นว่า คอยวังรวยที่จริงคอยก็ะยักรวยรอยู่บ่มีไพ่ดอกอยากจนแล้วขนะั้นคอยรวยควรไปซิบเห็ดดอกคลิปหนึ่งขั้นคอยมีเงินพุ่นคอยไปหานอนกินกว่านอนใส่เงินแบบสบายและอีกอย่างคอยกล่าวบางดีแน่นะ ไอยเป็นคนที่ว่าฟังดีเนาะเพื่อาาให้ทุกคนเนี่มีความปลอดภัยเนาะโอ้ยบเบ็นเนาะจันได้เนาะทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกเบิ้งว่าทุกคนเนี่คิดอะไรกับคอมเมนต์นี้เนาะ มีไลฟ์คอมเมนต์เนาะที่ว่าฝอยบบไดเ้เปิดเผยเนาะเนาะแลยมีไลฟ์คอมเมนต์ติ๊กโอปอได้เอามาให้เบิรงเนาะมันก็สิอยู่ในคลิปอะไรเนาะถ้าว่าไปในอ่านเบิรงเนาะทุกคนลองคอมเมนต์บอกมาเนาะว่าว่าหูว่าหูซึกแนวไรเนาะกับคอมเมนต์นี้เนาะแล้วก็เข้าใจแนวไรเนาะ กับคอมเมนต์นี่นะที่บอกว่ามึงกระเฮ็ด u t u b ปแบบบังรวยงูงูแบบนี้นะลองคอมเมนต์มาเนาอว่ายุทูปเนอใดเนาะเป็นนอใดรละกามีมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะแต่เพ็่นว่าไรสาระจริงๆน่าจะเป็นคนไทยเนาะเอาแล้วเนาะทุกคนแลกาในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยกับ บ่มียังหลายเนาะทุกคนกับมีแต่ว่าไฟเห็นคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเห็นคลิปต่อ,ตอไปเนาะและว้าคลิปนี้กับทขอปิดคลิปสำนีก่อนเนาะทุกคนแล้วมาพอกันคลิปใหม่ถ้ามีเวลามีโอกาสเราจะมาเดินคลิปใหม่เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนีตอนนาะทุกคนสวัสดีครับ